โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Maple Rush เป็นเกมประเภท IDLE RPG ในคลิปนี้ผมจะมารีวิว 2 ระบบใหม่ก็คือที่จอดรถเห็ดแล้วก็หอคอยผู้ติดตามนะครับที่จอดรถเห็ดเนี่ยเราจะสามารถใช้สัตว์ขี่พวกเนี้ยในการเอาไปใส่ในที่จอดรถเห็ดได้ แล้วแต่ละระดับเนี่ยจะได้ของรางวัลที่แตกต่างกัน อย่างเช่นถ้าเราใส่ระดับต่ำเนี่ยสังเกตเห็นไหมครับ ทุกๆ 10 นาทีเนี่ยเราจะได้ไอเทมพวกเนี้ยมา แล้วก็ไอเทมเนี่ยจะมีโอกาสได้แค่นี้ แล้วเราก็จะไล่มาเห็นไหมเนี่ยของก็จะดีขึ้นเห็นไหมครับเห็นไหมของก็จะดีขึ้นเรื่อยๆตามระดับเห็นไหมถ้าเป็นระดับสีม่วงที่เป็นระดับ3เนี่ยจะได้สัตว์เลี้ยงแล้วก็ skill สีแดงด้วยถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงระดับ4เนี่ยก็จะได้ของพวกนี้ แต่ว่าถ้าเป็นระดับสีส้มเนี่ยมันจะมีตัวนี้มาด้วยก็คือ guideline นะครับปรับแต่งรถนั่นเอง ซึ่งเราสามารถใช้แต้มตัวเนี้ยนะครับ 2,000 แต้มเนี่ยในการอัพเลเวลสัตว์ขี่ของเราได้จากระบบปรับแต่งตัวนี้ ซึ่งระบบปรับแต่งเนี่ยเราสามารถอัพเลเวลได้แล้วมันก็จะเพิ่มพลังโบนัสโจมตี พลังชีวิตพลังป้องกันนะครับเป็นแบบว่าระดับ ถาวรให้เราเลย เพราะฉะนั้นถ้าผมอัพไปเนี่ยนะอัพไปเนี่ยปุ๊บเข้ามาเนี่ยเห็นไหมพลังโจมตีผมบวกขึ้นนะ แล้วเราสามารถใช้ไอตัวไกด์ตัวเนี้ยนะครับไปบวกในอันอื่นๆได้ด้วยเหมือนกัน เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็อย่างที่บอกครับ คือถ้าเราไปใส่สัตว์เลี้ยงระดับสูงเนี่ย อันเนี้ยคือทุกๆ 15 นาทีเนี่ยจะได้ของเยอะขึ้นด้วย แล้วก็จะมีโอกาสได้ไอเทมเนี่ยระดับสูงเนี่ยเยอะขึ้นด้วยนั่นเองนะ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเราจอดรถไปเนี่ยนะ เวลาจอดรถสะสมของวันนี้นะครับเกิน 12 ชั่วโมงแล้ว เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่าตัวเกมเนี่ยมันสามารถจอดรถเนี่ยได้สูงสุดที่วันหนึ่งเนี่ยคือ 12 ชั่วโมง แล้วเราจะได้ไอเทมอื่นๆที่มันเขียนไว้อยู่ข้างบน แต่ถ้าเกิน 12 ชั่วโมงเนี่ยเราจะได้แค่ไอตัวเหรียญไม้เนี่ยเหรียญตัว P ตัวเนี้ย ซึ่งเหรียญตัว P ตัวนี้เนี่ยมันเอาไว้ใช้แลกของในร้านค้าครับ ของในร้านค้าสามารถแลกตัวนี้ได้ แต่ผมแนะนำนะ ไอตัวเนี้ยถ้าเราเงินไม่ได้เยอะพอก็อย่าเพิ่งแลกก็ได้ เพราะว่ามัน drop ได้ในเกมใช่ไหมแล้วไอ้พวกเนี้ยนะครับก็ไม่ต้องแลกเพราะว่ามันแบบว่าเป็นไอ้พวกที่สามารถกดแล้วบวกโบนัส 1 ชั่วโมงนู่นนี่นั่น อันนี้ก็จะบวกโบนัส 50% ของตัว ไอตัวปลูกผักประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นโบนัสขุดได้ 60% นะ 50 ครั้งอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าสิ่งที่ดีจริงๆเนี่ยคือตรงนี้ครับ ปรับแต่งเนี่ยมันดีตรงไหน มันจะได้เอฟเฟกต์พลังโจมตี ซึ่งสังเกตว่าเราสามารถซื้อได้สูงสุดเนี่ยประมาณ 30 ชิ้นใช่ไหม แต่ละชิ้นเนี่ยมันจะมีบวกพลังโจมตีด้วย 300% เห็นไหมเราสามารถใส่ตัวนี้ประตูใส่ฉากเห็นไหมนะครับเนี่ยใส่รั้วอย่างเงี้ยบวกทีละ 300เนี่ยใส่ถนนอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยเราสามารถซื้อพวกเนี้ยนะครับไปปรับแต่งได้แล้วมันจะบวก damage ให้เราได้ 320% นะจากพลังโจมตีพลังชีวิตพลังป้องกันถาวรนะและสามารถอัปเกรดเพิ่มได้ด้วย อัปเกรดเพิ่มได้คือถ้าเราอยากได้พลังโจมตีบวกขึ้นเยอะกว่านี้เราก็ซื้อไอเทมซ้ำครับเห็นไหมมันซื้อได้30 ครั้งเราก็ซื้อซ้ำซื้อซ้ำเพื่ออัพเลเวลไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวเหรียญไมล์เนี่ยเก็บไว้ซื้อพวกนี้ดีกว่าเพราะว่ามันจะแบบว่าบวกพลังของเราอ่ะเป็นแบบเปอร์เซ็นต์ไปเลยอ่ะเราก็ไล่ซื้ออันที่ถูกๆก่อนประมาณ 100,000 อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเก็บได้ประมาณ 70,000 แล้วใช่ไหมแล้วมันมีอีกระบบหนึ่งที่เรียกได้ว่าโอ้โหสำหรับคนใจบาปแล้วกันนะครับก็คือไอตัวนี้นะครับ ไปที่ตรงนี้นะหาที่จอดรถเนี่ยแล้วเราก็เข้าไปที่อื่นๆแล้วเราก็สามารถปล้นคนอื่นได้ ปล้นคนอื่นได้ด้วยนะสามารถดูเลเวลสามารถดูพลังเนี่ยในการปล้นได้โอ้คนนี้พลังเยอะไปปล้นไม่ได้คนนี้ก็พลังเยอะอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยคนนี้พลังน้อยใช่ไหมเราสามารถกดปล้นได้นะsorry นะครับกดปล้นได้แล้วเราจะได้เหรียญตัว P เนี่ยมาด้วยเนี่ยคือแบบเรียกได้ว่าเราสามารถกดปล้นคนอื่นได้ด้วยนะเห็นไหมนะครับเนี่ยได้ของมาเห็นไหมครับถ้าเรายิ่งปล้นคนที่เวลาเยอะเนี่ยนะครับเราก็ยิ่งได้ของเยอะด้วยก็สามารถมาปล้นได้หลักๆระบบเนี้ยจะประมาณนี้นั่นเองคือเป็นระบบที่เราสามารถฟาร์มไอเทมได้ฟาร์มของได้แถมยังสามารถเอาแต้มเนี่ยไปแลกของเนี่ยและมาบวกพลังให้ตัวของเราด้วยนะแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นค่าจอดค่าจัดการเราสามารถเพิ่มได้นะว่าเราจะ อัตราการจัดการเนี่ยเราจะเอาเท่าไหร่ก็เอา20นะก็จะได้มูลค่าเพิ่มขึ้นมาจากคนอื่นที่มาจอดตรงนี้นะก็ว่ากันไปแล้วก็สุดท้ายครับหอติดตามเนี่ย ง่ายๆมันคือระบบจับทาสใน XDoc หลักๆเลยเนี่ยเราจะต้องเลือกครับสังเกตมันจะมีการจับทาสเนี่ยได้สูงสุด5คนใช่ไหมเราสามารถกดตัวนี้ได้แล้วก็ไปไล่ดูซิว่าเอ้ยด่านของแต่ละคนเนี่ยเขาอยู่ด่านไหนเห็นไหมคนนี้เนี่ยด่าน 11,000 เนี่ยนะครับพลังเขาประมาณ12 ล้านเนี่ยเราสู้ได้เราก็ลองจับดูอะไรประมาณนี้ซึ่งไอตัวการจับเพื่อนเนี่ยหรือว่าการจับทาสเนี่ยนะครับมันจะได้ไอเทมหรือว่าได้ของเนี่ยตามด่านของอีกฝ่ายที่ผ่านถ้าอีกฝ่ายยิ่งผ่านด่านไกลไปด่าน 10,000 ด่าน 20,000 เนี่ยเราก็จะได้ตัวของเรียกได้ว่าเป็นการเก็บส่วยจากเขาละกันในปริมาณที่ได้เยอะกว่านี่ผมแพ้ไปนะสมมติผมแพ้เนาะแล้วคราวนี้สังเกตมันจะมีอยู่2ระบบคือระบบออนไลน์กับระบบออฟไลน์ ระบบออนไลน์เนี่ยอย่างที่บอกคือเราก็จะได้ของเยอะตามตัวของเพื่อนของเรานั่นแหละที่ผ่านด่านเห็นไหมครับเนี่ยพวกเนี้ย เห็นไหมเนี่ยเราก็ไปจับคนอื่นเพิ่มขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ถ้าเรารับของรางวัลก็จะได้ของรางวัลตามนี้อีกแล้วก็ ออฟไลน์เนี่ยก็จะได้ของเยอะกว่านะออนไลน์เนี่ยได้น้อยกว่าเห็นไหมออฟไลน์ได้เยอะกว่าเพราะฉะนั้นระบบเนี่ยถ้าเราออฟไลน์ไปก็จะได้ไอเทมเยอะนะเพราะฉะนั้นแนะนำว่าเป็นไปได้ก็ไปจับเพื่อนที่แบบผ่านด่านสูงๆอะไรประมาณนี้เนาะไปหาจับทาสนะสำหรับใครที่ผ่านได้นะถ้าใครที่แบบว่าเฮ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราสู้คนที่เก่งๆไม่ได้ก็จับคนที่แบบว่ายังสู้เราไม่ได้ไปก่อนเขาเนี่ยจะคล้ายๆ XDoc เลยก็คือส่งสวยอ่ะเขา มีตัวของรางวัลที่เป็นกระเป๋าอ่ะที่เป็นหีบอ่ะเยอะแค่ไหนอ่ะเราก็จะได้รางวัลเพิ่มเติมมาเยอะแค่นั้นอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นยิ่งจับคนที่ระดับสูงอ่ะก็จะยิ่งได้ของเยอะอะไรประมาณนี้นะหลักๆระบบนี้ก็จะประมาณนี้มันอิงตามระบบเพื่อนอ่ะตามเนี้ยเห็นไหมครับนี่เนี่ยตามนี้แหละถ้าเราผ่าน AFK ไปได้เยอะแค่ไหนอ่ะเราสามารถรับของรางวัลจากเพื่อนเนี่ยก็ได้เยอะแค่นั้นด้วยเห็นไหม เนี่ยนะครับก็รับของรางวัลได้เยอะตามนั้นแหละนะครับนี่ก็จากหลักจากประมาณนี้แล้วกัน ก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ